สวัสดีครับ หัวข้อในวันนี้จะชื่อว่าจิตวิทยาการเทรดนะครับ ฟังแล้วอาจจะยากนิดนึง แต่ว่าอยากจะพูดในหลักการทั่วๆไป หรือว่าที่เพื่อนๆอาจจะไปเจอในอนาคต ข้างหน้านะครับ ว่าคนเขาพูดถึงคำคำนี้หรือว่านิยามเป็นยังไงนะครับ ข้อเนี้ยจริงๆแล้วมันจะมีหลากหลายคนสอนหลากหลายความคิดมากเลย แต่ว่าพื้นฐานแล้วที่ผมจับใจความมาก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 5 ข้อนี่แหละที่เขาพูดถึงกันนะครับ ข้อแรกก็คือการมีข้อมูลการเทรดที่มากเกินไปนะครับ ข้อนี้จะทำให้เกิด ความสับสนลังเลแล้วก็ยากต่อการคาดเดาในการเทรดนะครับ จนสุดท้ายมาจบลงที่คำว่ามั่วนั่นเอง นะครับ ข้อ 2 ก็คือเข้าใจธรรมชาติของผลการเทรด ผลการเทรดจริงๆแล้วก็มีอยู่แค่ 2 หน้าเองนะครับ ไม่ถูกก็ผิด ถ้าเกิดทุกคนที่ยอมรับผลของมันได้ ไม่ไปคาดหวังกับความชนะมากเกินไป หรือว่าไป โฟกัสกับ การ backtest แต่ละระบบว่าพอ backtest กลับมาแล้วมันดีดีมากซะจนเรารู้สึกว่ามันจะต้องถูกสัก 100% อะไรอย่างเงี้ย ข้อ2เนี่ยจะช่วยทำให้เราสามารถที่จะผนวกไปถึงการบริหารความเสี่ยงก็คือเรายอมที่จะตัดขาดทุนได้ เพราะว่ามันผิดทางจริงๆนะครับ ข้อ 3 ก็จะเป็นการยอมรับความเสี่ยง ก็คือทุกครั้งที่ก้าวเข้าไปในตลาดต้องพูดเลยว่าเราไม่ได้จับไปเอากำไรนะครับ แต่เรากำลังเสี่ยงอยู่ ข้อ 4 การไม่ออกออเดอร์ด้วยอารมณ์นะครับคำคำนี้มันจะ อาจจะไม่ได้เริ่มจากการออกออเดอร์ไม้แรกนะครับ แต่มันจะหมายถึงการที่เมื่อกราฟย่อลงมา หรือว่าการที่เราโดน SL ไปแล้ว ไม่ยอมเสีย ไม่ยอมพอ ไม่ยอมถอยนะครับ เราแก้ไขด้วยการเบิ้ลไม้ อัดไม้ หรือว่า พยายามเอาทั้งพอร์ตไปเทเพื่อจะเอาชนะ เพื่อที่จะรู้สึกว่า margin ของพอร์ตเราพอที่จะทำให้กราฟนั้นย้อนกลับไปได้นะครับ mindset ข้อนี้ควรจะหยุด เพราะว่ามันเป็นที่มาของการล้างพอร์ต อารมณ์ตรงนี้หลายๆคนแนะนำว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดอาการ fail เกิดอาการหัวร้อนแบบนี้ อยากให้เราถอยออกมาจากกราฟ หรือว่าพยายามปรับเปลี่ยนอารมณ์ตัวเอง โดยการที่เราไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำนะครับ เพื่อให้ สมองมันผ่อนคลายอารมณ์นี้ออกไปบ้างนะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าถ้าทำได้จะดีมาก แต่ ส่วนใหญ่แล้วยากครับผม ข้อ 5 ก็คือการโฟกัส โฟกัสก็คือเราจะต้องจดจ่อกับผลลัพธ์ของมัน หรือว่าจดจ่อกับแผนการเทรดของเรา โดยที่ไม่เข้าไปปรับปรุงแก้ไขกลางคันนะครับ มันก็จะย้อนกลับไปที่บางคนที่ มีกราฟที่มันกำลังจะย่อมาชน SL แล้วเราไม่ยอม เราใช้กิเลส เราใช้การตัดสินใจของเรา ไม่ยอมเสีย ไม่ยอมขาดทุนไปเลื่อน SL หรือบางครั้งเอา SL ออก ทำให้เกิดความเสียหายกับพอร์ตมากกว่าที่ควรจะเป็น ทั้ง 5 ข้อนี้ถ้าทำได้นะครับ รับรองเป็นเทรดเดอร์ที่ ร่ำรวยมหาศาลเลย นะครับ แต่ว่าจากที่อ่านจากที่ดูมาแล้วเนี่ย มันก็ดูไม่ง่ายใช่ไหมครับ ไม่แปลกเนาะที่เทรดเดอร์ 90% เขาจะทำกันไม่ได้ ตรงนี้เรามีวิธีการที่จะช่วยแก้ไขกันแล้วกัน ผมลองใช้กับตัวเองนะ แล้วก็ลองใช้กับนักเรียนด้วยที่เคยมาเรียนด้วยกัน แล้วก็ พอสอบถาม feedback กลับไป เขาจะติดเรื่องอะไรพวกนี้แหละ ที่บางทีจะชน SL แล้วครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ยก SL อยู่ดี จะโดน SL แล้วครับ สุดท้ายก็ไปยกเลิก SL มันไปเลย กลายเป็นว่าราคาวิ่งย้อนกลับไป ถึงล้างพอร์ตกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงเนี้ยมันมีวิธีแก้ที่ผมคิดขึ้นมาแล้วก็คิดว่ามันน่าจะใช้ได้ผลกับทุกคน ก็คือในเมื่อจิตใต้สำนึกเรามันสั่งให้เป็นแบบนี้ ใช่ไหมครับ เราก็วิธีแก้ง่ายๆก็คือเรามีเงินอยู่เท่าไหร่ก็ตามที่เราจะเอามาลงในพอร์ต แทนที่เราจะเอาไปใส่ไว้ใน MT4 หรือว่าใส่เอาไว้ในบัญชีเทรดของเราเนี่ย เราก็ แบ่งมันออกเป็นสักประมาณ 4-5 ส่วน หรือว่าให้เราไปคำนวณจากแต่ละไม้แต่ละความเสี่ยงที่เราต้องการจะเสี่ยงกันละกัน ว่าบางที 10,000 บาท เราอาจจะเสี่ยงแค่ไม้ละ 2,000 บาท แบ่งเป็น 5 ไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ โดยที่ไม่ต้องเอาเงินทั้งพอร์ตก็คือ 10,000 ไปใส่เอาไว้ ในบัญชีเทรด แล้วเราก็แบ่งแค่ 2,000 ตามที่เราต้องการจะเทรดไปใส่ไว้ใน MT4 ส่วนอีก 8,000 เก็บไว้ในบัญชีกสิกรไปเลยครับ แค่นั้นเอง มันจะช่วยจิตวิทยาการเทรดเราได้ยังไงมาฟังกัน ก็คือ 2,000 เนี่ย เมื่อมันอยู่ในพอร์ตแล้ว เราไม่สามารถจะออกออเดอร์เกิน 2,000 นี้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติระบบมันไม่บังคับ ระบบมันไม่ควบคุม ถ้าเกิดเราออกออเดอร์ไปแล้วมันวิ่งย้อนเกินมากกว่า 2,000 เนี่ย คนที่เสียประโยชน์คือโบรกเกอร์ เขาจะไม่ทำให้เกิดอย่างนั้นอยู่แล้ว เขาจะบล็อกเอาไว้เลยว่าคุณเทรดได้แค่ 2,000 แล้วเมื่อราคาย้อนกลับไปถึง 2,000 ปุ๊บ ก็คือพอร์ตคุณปิดตัวลง คือที่เขาเรียกว่าพอร์ตแตก โอเคไหม พอเห็นภาพไหมว่าเราไม่มีทางที่จะเทรดเกิน 2,000 ได้ในแต่ละ1ไม้ แล้วเวลาการเอากำไรก็เหมือนกัน เราเอาไปเลยครับ 1 RR ขึ้นไป พอเราเก็บ 1 ต่อ 1 RR ในระยะยาวยังไงเราก็ชนะครับ แต่ว่าที่มันเกิดที่ผ่านมาว่า 1 ต่อ 1 RR ไม่ชนะมันเป็นเพราะว่าเราเก็บ 1 ต่อ 1 RR มาเรื่อยๆ จนถึงวันหนึ่งที่เราพลาดแล้วเราก็เสียจริตไปขยับ SL หรือว่าไปเบิ้ลล็อตไปออก over lot มันก็เลยทำให้เจ๊งไงครับ แต่ว่าถ้าเราควบคุมตรงนี้ได้ มันจะเคลียร์หมดเลย ทั้งกิเลสด้วย ทั้งโอกาสที่เราจะขาดทุนมากกว่านั้นด้วย แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเทรดเสีย มีคนแนะนำว่าให้เราเอาอารมณ์ออกไปจากกราฟถูกไหม แต่ในชีวิตจริงมันไม่สามารถทำได้ มีแต่หัวร้อนแล้วก็ยิ่งเบิ้ลล็อตเบิ้ลล็อตเบิ้ลล็อต เพราะว่ามันง่ายเกินไปกับการที่เราแค่แตะนิ้ว buy หรือ sell อะครับ พอเราทำแบบนี้ปุ๊บมันจะทำให้ขั้นตอนในการที่เรามีเงินไปเทรดมันยากขึ้น โดยการที่พอสมมุติมันใกล้จะ SL เรียบร้อยแล้ว เราอยากมากเลยเราห้ามจิตใจเราไม่ได้ เราปิดแอป MT4 แล้วเราก็ไปเปิดแอปกสิกร ในขณะนั้นเราก็ใส่ password แล้วก็ไปเปิดเว็บไซต์เพื่อที่จะดูว่าเลขบัญชีเขาเท่าไหร่ หรือไม่บางที่อาจจะเป็น QR code อย่าง Exness ก็จะเป็น QR code เปิดขึ้นมาปุ๊บเราเปิดมือถือใส่วงเงินใส่วงเงินเสร็จสแกน QR code นู่นนี่นั่น ปุ้งพอแตกไปแล้ว เนี่ยครับมันบังคับให้เราเอาอารมณ์ออกมาจากตรงนั้นโดยปริยาย เป็นนกลไกที่จะทำให้เราชนะจิตวิทยาการเทรดแบบที่เราไม่ต้องฝืนระบบสมอง และก็ไม่ต้องตรัสรู้ได้เหมือนพระพุทธเจ้าด้วย ลองนำวิธีนี้ไปใช้นะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดมีทั้ง 3 ข้อนี้อยู่เนี่ย ยังไงยังไงคุณก็เทรดกำไรครับผม ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ